สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ วันนี้เรามาชม
ช่องส่องพระส่องบุญครับ
กับ EP
ที่91แล้วนะครับ
อาเตียครับวันนี้อาเตียแนะนำ
ครับ
หลวงปู่
พระปิดตาหลวงปู่จีนครับวัดท่าลาดครับ
จังหวัดอะไรครับอาเตีย
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
พศประมาณ
พ.ศ.ท่านเกิดนะ2357ครับ
โอ้ก็ยาวนานพอสมควรนะอาเตีย
โอ้ พอๆกับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ย
อาเตียนี่สวยจังเลยครับสวยอีกแล้วอาเตีย
ครับผมพระปิดตามีเอกลักษณ์ของท่านนะฮะ
เห็นอาเตียบอกว่านิยมคือหมอนหมอนเอ๊ะอะไรสักอย่างหนึ่ง
แข้งหมอนนะพระปิดตาแข้งหมอนเนี่ยแล้วพิมพ์แข้งหมอนครับ
อ๋อเพราะว่า
ก็แข้งมัน
คล้ายๆหมอน
ทรงมันเหมือนหมอนครับผม
โอ้อาเตียสวยนะ
ครับ
แล้วก็
เนื้อ
อันนี้มีน้ำหนักนะอาเตีย
อันนี้มีน้ำหนักครับ
แล้วอาเตียว่าลงรัก
มีฮะมีลงรักเห็นไหมครับสะเก็ดมันหลุดไปแล้วเหลือนิดเดียวมันก็หลุดไปว่าเนี่ย
อ๋อลงรักปิดทองด้วยนะอาเตีย
ครับมันพอมันอยู่นานๆเนี่ยก็สมัยเกือบ200 ปีอ่ะ
ครับ
มันก็รักก็ค่อยๆหลุดหายไปเกิดจากการจับการอะไรใช่การจับการอะไรพวกนี้ก็ไม่หลุดหาย
ผ่านการใช้ด้วยนะอาเตีย แต่อันนี้มีเสน่ห์นะอาเตีย
ครับเอกลักษณ์ของแต่ละสำนักเนี่ยจะไม่เหมือนกันเด่นท่านนั่งเมตตาครับเด่นเมตตา
เมตตามหานิยม
แล้วพระปิดตาก็ดังได้แล้วมหาอุดด้วยเพราะเป็นพระปิดตาคำว่าปิดตานี่มันคือปิดทั้งรูทวารทั้งเท่าไหร่นะ
อ๋อ9 ครับ
ทั้งเก้าเนี่ยปิดหมดเลยหูตาจมูกก้น ท้อง
สะดือ
น่ะปิดหมดนะ
หายากไหมอาเตียรุ่นนี้
หายากเหมือนกันนะหายาก คำว่าเบญจนี่หายากหมดนะ
ปลอมเยอะไหมอาเตีย
ปลอมก็เยอะครับ
อาเตีย
ครับ
อาเตียมีทั้งหมด5เบญจาเนาะ
ครับผม
ตาม step อันเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเราถกกันว่าอาเตียถามว่าเหมือนกันเลย แต่ก็แน่ครับว่ารูปทรงไม่เหมือนนะอาเตียเนาะ
รูปทรงไม่เหมือนแต่ว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดจะสลับ
นะครับ
วัดกันได้
ระหว่างหลวงปู่ไข่กับหลวงปู่จีน
กับหลวงจีนใช่ใช่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในเบญจภาคีเหมือนกัน นะครับ
<laughs> ถ้าพลาดไปก็ได้ของดีเหมือนเดิม
ก็เหมือนเป็นใช่
<laughs> นะครับ อาเตีย
ครับ
อาเตีย ผมถามนิดนึงอันนี้เป็นความรู้ของผมนะ
ครับ
เพื่อนๆเขาอาจจะมีมากกว่าผมเพราะผมเป็นไม่รู้เรื่องดีกว่า
ครับ
นะครับ ใน5เบญจาเนี่ยองค์ใดดีกว่าเนาะ
ครับ
หายากสุดอาเตีย
ถ้าหายากที่สุดนะฮะก็คือหลวงพ่อแก้ว
อ๋อ
แท้หายากตอนนี้ราคาที่เขาเล่นหากันมันก็ ที่เขาคือก็เรียกว่าอ้างเมืองชนน่ะ
อือฮึ
เขาตีไว้ตั้งองค์นึงกับ50 ล้าน
อืม
องค์ละเกือบ50 ล้านนะฮะ
อืมก็คือ
หายาก
หลวงปู
หลวงปู่แก้ววัดเครือวันครับผม
หลวงปู่แก้ว นะครับหายากสุดเนาะ
ครับแต่พวกลงมาเนี่ยราคาก็จะต่ำลง
ก็คือจิตตานุภาพพลภาพก็คือกันนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าเรื่องหายาก
และอยู่ด้วยความชอบใช่ครับผม
นะครับส่วนแล้วแต่คุณชอบเหมือนกัน
ครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ยนะอันนี้คือเขาสร้างอยู่ที่วัดเครือวันแต่ท่านก็มีนะเป็นก็เรียกว่าพิมพ์ปั้นนะฮะเป็นรูปพิมพ์ปั้นคล้ายๆทรงอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ที่ออกที่วัดปากทะเลของหลวงพ่อแก้วท่านก็ดังนะ
อืม อืมเห็นบอกว่า
เขาก็เล่นหากันเหมือนกัน
หลวงพ่อแก้วนี่มีสามอย่างใช่ไหมอาเตีย
ครับก็มีพิมพ์เขาเรียกว่า
แบบ
แบบพิมพ์หลังแบบ
ครับ
พิมพ์หลังเรียบแล้วก็พิมพ์หลังยัน
อ๋อ
นะครับ นะครับ
ส่วนพระองค์นี้
หลวง
คือ
ปู่ยิ้ม
หลวงปู่ยิ้ม
ครับผม
นะครับ
วัดหนองบัวครับจังหวัดกาญจนบุรี
วัด แต่นี่สวยนะอาเตียนี่อันนี้สวยสวย
ก็ อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์สังกระจาย
นะครับ
หรือเรียกว่าอุ้มท้องนะครับนะพิมพ์อุ้มท้อง
อ๋อมั่งมีร่ำรวยเนาะ
ครับส่วนนี้
อันนี้หลวงปู่เอี่ยมใช่ไหมอาเตีย
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงวัดสะพานสูงเนี่ยนะ
ที่นนทบุรี
นนทบุรีใช่ครับ
อันนี้หลวงปู่ไข่ไหมอาเตีย
หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนอยู่กรุงเทพมหานคร
นะแถว
อยู่ตรงสะพานพุทธเราเนี่ย
อันนี้องค์สุดท้ายหลวงปู่จีน
หลวงปู่จีนวัดท่าลาดจังหวัดฉะเชิงเทรานะแปดริ้วเนี่ยฮะ
โอ้ เบญจเลยนะอาเตีย
ครับเบญจครับ
ก็ถ้าเกิดใครมีสะสมก็
ก็สะสมลองศึกษาแล้วลองสะสมดู
นะครับ
นะ
ที่สำคัญก็ต้องดูให้ ถ่องแท้นิดนึงเนาะ
ให้ใช่ครับดูเนื้อฮะเนื้อแห้ง
ครับ
เนื้อแห้งแล้วก็ตำหนิของพิมพ์ นะครับ
คำถามสุดท้ายอาเตีย
ครับ
ในห้าเบญจนี้องค์ไหนปลอมเยอะสุดอาเตีย
ปลอมเยอะสุดเลยนะผมว่าหลวงพ่อแก้วนี่ปลอมเยอะสุดๆเลย
สาเหตุเพราะอะไรอาเตีย
เพราะราคาแพงนะ
อ๋อ
ราคามันแพงแพงยิ่งแพงยิ่งปลอมเยอะ
<laughs>
เนี่ยผมมี ปลอมนะเป็นเขาก็ทำเนื้อคล้ายๆคล้ายๆก็เรียกว่าอะไรนะมะขามเปียก
อ๋อ
ผมมีฮะเป็นกล่องเลย
อ๋ออาเตีย วันหลังเราเอามาดูเนาะเพราะว่าจริงๆอะผมว่าเราเสนอทั้งจริงและปลอมก็จะดีนะอาเตียนะครับ
ได้ผม <laughs> เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อแบบคล้ายๆเนื้อมะขามเปียกอาจารย์
อื ม
นั่นแหละแล้วมันดูแล้วมันยังใหม่
ครับ
ครับผมมันไม่แห้ง
ยังไงก็ ให้ทุกท่านดูไว้เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
แล้วก็ ฝากติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับอีพีที่
91นะครับ
วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ